โอเคไปกันแบบต่อเนื่องครับต่อจากสองคู่หู เอ่อคลิปที่แล้วเลยแล้วกัน เป็น God ki สาย free ไงสุดแสนจะภูมิใจมาเจอเป็น โอ้เป็นทีม meta พอสมควรนะเราต้องมีเบจิต้าน้ำเงินนะ เป็นตัวทำ damage หลักอีกสองตัวไว้เน้นดักสีแล้วน่าจะพอไปไหวอยู่นะครับ <laughs> จริงๆมันก็ไปได้นะสำหรับเบจิต้า โรเซแล้วก็โกคูเนี่ยมันก็ PVP ไหวนะครับแต่ว่าไม่ต้อง free จ๋าขนาดนี้ก็ได้นะ โอเคก็จะ พยายามดองคลิปแล้วก็ค่อยๆปล่อยลงนะตอนนี้ก็ดองอีก คลิปหนึ่งนะ ยิงไป โอ้โดนก่อนฮะ สลับโกคูเลย พลังสาย free รับตีนไปก่อนเพื่อน เอาวะมียกเลิกแพ้ท่านะ เฮ้ย โอ้กระแทกไปคืนโดนครับ การ์ดเขียว ฮึบ โอ้แย่ละโดนก่อนเลย ยี่สิบวิแรกไม่ได้ต่อการ์ดเลยโอเคสวิช อ่าบราสไป อีกที ก็ก็ damage ก็ดูดีนะ อืม กด main ครับ อืมราก combo ยาวๆ โอเค เขา swap เป็นเบจิต้า ตัด combo อ่าสวยเลยบราส อีกทีหนึ่งโอ้เบจิต้ามันแรงมากเลยดูดินี่สีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ย ดูมันตีสีเขียวซะก่อนเอาจัด งั้นก็ไลท์ซิงรัดไปทั้งแบบนี้เลยแล้วฮะ เฮ้ยไม่คุ้ม <laughs> เพิ่งคิดได้แล้วถ้ามันตายแล้วก็เราจะแย่นะ แย่ละ โดนล็อกตัวเกณฑ์หลบไม่มี เอาแย่แล้ว โอเคก็ยังอึดอยู่ นอกจาก damage ก็ยังมีความหนาอยู่เล็กน้อย สลับโอเค เดี๋ยวเรากดเมลีเลือดนะอันนี้น่าจะกดทีเดียวเลือดเลือดเด้งเต็มหลอด ปามาครับ อือหือจุกจุก เขาไม่มีเกณฑ์หลบนะพอเรา cover ตัด อ่าโดนไปดิอืม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไงอ้อโดน คงต้องปล่อย เฮ้ยได้อยู่สลับ นี่ไง ปึ๊บ การ์ดเขียวสองใบ ปึ๊บ โอ้โดนฮะ โอ้โห Rising Rush เลยว่ะ เดาได้ไหม โอ้โหไม่ได้ครับตายไปก่อน สาย free หมายเลขหนึ่งตายไปแล้วเหลือหมายเลขสองกับหมายเลขสาม เฮีย เออแค่นี้ต้องชำระ
お前は下がっていろ。
บลัสอ่า ตายซะ ตีไม่เข้าอือหือ บลัส หมดแล้วอีกใบหนึ่ง รอครับ รอการ์ดเต็มมีขี้ฟื้นก่อนโอ้ได้อยู่ ต่อเนื่องเลยละกัน สลับมาบลัสครับ มาดิ พลังสาย free หลบ perfect ด้วยมาเลย ต่อยเด้งเลือดครับ รีเลือดขึ้นมามี Rising Rush แล้ว ยังไงก็ชิล ไปก่อน อืม อีกใบหนึ่ง โอเคกดไปเลยครับ การ์ดฟ้าสิ โอเคเกมแรกว่ะโอ้เกมแรกนานจัดไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย โอเคครับ จี จี มาโอ้โหซุนแฟมิลี่นะ เอ้ยใจไอ้นี่ได้นะโรเซมันตีไฮบริดแรงนะครับ แต่ว่าไฮบริดมันมีแค่ น่าจะได้ลงแค่โกฮังแดงตัวเดียวนะ ไม่น่าคุ้มอยู่ดีแต่ว่าเราต้องเอาเบจิต้าน้ำเงินลงแน่ๆตัวหนึ่ง แล้วก็ โกคูแดงน่าจะทีมเดิมนะไหว
人間の身でよくぞそこまで。
อาริกาโต โดนทิ้งการ์ดไปหนึ่งใบแล้วหลบมาครับสไตล์ไปก่อนบลัสเขาสลับเป็นโกฮัง สลับเบจิต้าตามไปบลัสตามครับ สไตล์ การ์ดฟ้า อืมไม่เปลี่ยนตัวด้วยฮะ หลบ สไตล์ไปเลยบลัส แรงนะเนี่ยเบจิต้า นายไม่ธรรมดาจริงๆฮึบ โอ้โหแย่ละโดนสวนครับ สลับอ่าเขาเสียเกตหลบ เปลี่ยนตัวไหมเหมือนจะไม่เปลี่ยน โอเคโดนสิครับ ไลซิ่งรัดมาแล้วครับอ่ารักกี้ นี่แน่ ฮึบ ผมไม่กล้าเอาตัวสีแดงไลซิ่งรัดนะ มันเป็นตัวแท้งอะกลัว damage ไม่มี อือหือไม่ได้ cover ครับและอย่างโกคูเหลืองนี่มัน ลดเวลาเปลี่ยนตัวสิบวินะถ้าเรา Rising Rush ไปมันก็ cover ได้อยู่ดีนะครับ ต้องหาเหลี่ยม Rising Rush ดีๆโอ้มันใช้ก่อนแย่ละ อืม ผมคิดว่าไม่ตายนะผมเลยไม่ cover แต่เหมือนจะคิดผิด อ่าเดาได้อยู่ ยังได้ต่ออืมบราส กดเมน มัดเขียวไปก่อน ต่อยทิ้งไป ปึ๊บ นี่ไง โอ้โหไม่ได้ cover เลย ตีไม่เข้าเลยเอาจัด เฮ้ย เสียดายบลัส อืมโอเคได้อยู่ ลัคกี้ ตายครับอย่างนี้เล่นง่ายไปเปลาะหนึ่ง รำดาบอืม มาเลยหลบ บลัสโดนตัดทิ้งมาก่อนครับ สลับโลเซแล้วเพอร์เฟก ทำการสไตล์ต่อเนื่องคู่ต่อสู้มีเบจิต้านะครับ cover สไตล์ได้แต่ว่าเราบลัสมาก่อน ทำได้ต่อ combo ต่อเนื่องได้อยู่ โอเค side step สไตล์อีก อืมเด้งเลือดกลับมา เด้งเลือดกลับมา อีกหนึ่งใบ หลบ อ๋อหลบหลบไม่ทัน รอ รอที่เขาสลับเป็นโกคู เขาจะใจอ่อนไหม เหมือนจะไม่ใจอ่อนครับใจแข็งสุดๆไม่เปลี่ยนโกคูด้วย ยังไงเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนเลย การ์ดเขียวก่อน คลื่นเต่ายิงไปบลัสอ่าโดนครับ ขี่หมดอึ๊บกดเมน
こんなもんじゃねえぞ。
โอ้โหมันสวนมาเลยนะฮะเอาจัดบลัสมา สไตล์ซ้ำมาต่อเนื่องไม่เปลี่ยนเป็นโกคูจริงๆอ่าใจอ่อนแล้วเรียบร้อยรอจังหวะนี้อยู่ <laughs> ฉันรออยู่แล้วยังไงล่ะ ปล่อยมาเลย โอเค นี่ไงบลัสชน อีกใบไหมล่ะ เอ้ย อ้าวแย่ละ one shot โอเคหลบได้ สไตล์ไป สลับเบจิต้ามาดูดเลือดครับเอาให้มันเต็มหลอดไว้ก่อนดีที่สุด อีกใบหนึ่งบลัสไป อีก เฮ้ย หลบ สไตล์ไปโอเค ไลซิ่งรับไปเลยครับ น่าจะตาย อ่า แต่ว่าคู่ต่อสู้ก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะ ถ้าโกคูตัวนี้ตายก็จะเพิ่มเลือดเพิ่ม damage แล้วก็ ลดคิลดอัตราคิเรานะครับ หลบ สลับเล่นได้แล้วกด main แต่ตัวนี้เหมือนจะหลบได้เรื่อยๆนะ ไม่ชัวร์น่าจะได้เรื่อยๆ ปึ๊บ โอเค สลับ มันอึดมากเลยนะเนี่ย อืมนวดเข้าไป เลขสี่สิบวิ หนึ่งลุมสาม อืมหรือสามลุมหนึ่ง หลบ โอ้สลับเป็นโกคูครับ เฮ้ยอ่าแย่แล้ว สลับเลย น่าจะเขาน่าจะเปลี่ยนเป็นเบจิต้าได้แล้วนั่นไงโอ้โห Rising Rush ด้วยแย่แล้วครับอย่างนี้ ถ้านับ damage น่าจะแพ้มันเหมือนเอาสีแดง Rising Rush สีเหลืองเลย โอ้โห หมดหลอด อ้าวยังเดาได้อีกว่ะพอจัดนี่แน่บลัส ทำ damage ต่อเนื่อง สลับบลัส โยนการ์ดฟ้าไปครับ อืมยังไม่ตายโอ้โหมันอึดมาก อุ้ยหลบแท็บมาทำไมวะเนี่ยอืมต่อยทิ้งทันอยู่ การ์ดเขียวปึ๊บ ต่อยทิ้งไป โอ้โหมันสลับไปกีตาร์แล้วสลับไปสลับมาเหมือนมีสองตัว เหมือนสู้อยู่สองตัว โอเค เหลือเจ็ดวิโอ้ อืมหมดแล้วเฮือกสุดท้าย โอ้เออ อีกสองวิ ปึ๊บ อ่าหมดโอเคจีจีโอ้โห ตึงจัด โอ้โหระดับระดับมหากาฬนะฮะ ก็วันแรกไง วันแรกก็เจอตึงเลย มา โอ้โหลูกรักของผม มาเถอะต่อให้เจอพลังสาย free พลังสาย free ยิง พลังสาย free บลัสพลังสาย free หลบอีกทีหนึ่งอือหือไปไป มี cover ตัวหนึ่งสลับก่อน อ่า ไอ้งูเขียวนี่มันทำอะไรได้นะ น่าจะเฟี้ยวอยู่ แรงจัด <laughs> แรงจัดไม่เป็นไร สู้มัน ลูกพ่อบลัสเข้าไป นวด อืมสลับมาครับ อืมต่อยทิ้งไป เฮ้ยอ๋อแย่ละ อุ๊โอเคเขาเสียเกตหลบนะ อ่าไม่เปลี่ยนตัวอย่างนี้อ๋อเปลี่ยน เฮ้ยขี้หมด อืมทนฮะ ฮึบโอ้แย่ละ แย่ละ โอ้ โอ้โหไลซิ่งนัดเลย โอเค การ์ดเขียวประจำช่อง ใช่โอ้ยังต่อโอกาสได้อยู่อืมบลัสอ้าวแย่ละตายไปหลบทันหลบทัน หลบทันหลบทันหลบหลบทัน กดเมน
まだこんなもんじゃねえぞ。
เฮ้ยไอหมอนี่ โอเคไลซิ่งนัดไปเลย <laughs> อุ้ยเอาจัด โอ้โหเดาได้เหมือนกันว่ะหายกันโดนเตะทิ้งมาครับ ศัตรูฟ้าลิขิต อุ้ยอือเอาจัด เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน ยังไงบลัสมา เราเป็นสีแดงรับไปก่อน อืมใช้สีได้เปรียบเอาความได้เปรียบเข้าตัว โอเค เออจื้อใบด้า โอ้ขึ้นเต่า มาดิ แค่นี้มันไกลหัวใจ สองใบเลยฮะ นี่เนี่ย อ๋อบลัส ไม่นะต้องเปลี่ยนตัวแล้วบลัสมา เฮ้ยหลุดคอมโบ มันต่อการ์ดยาวมากบลัสคืน ดึบไม่กระดืบว่ะ อืมต่อยขึ้นมาครับ นี่แน่ เฮ้ย โอเค โอ้แย่ละ <laughs> ไม่มีเกณฑ์หลบ เออชนอยู่โอเค ฮึบ โอ้โห เรียบร้อยน่าจะตายฮะ วันช็อตดาวมันเยอะด้วยนี่ ปึ๊บ โอ้โหไม่ต้องพูดถึง ลาก่อนโกคู เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ หลบ ไปไปเลยอือหือตายตัวหนึ่งครับอย่างนี้ โอ้โดนหลบ perfect แน่เลย อ้าวไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ หลบ โอ้โหจะสู้ไงวะบลัสเอาไปเลย ทั้งหมดที่มี เล่นพลังทั้งหมดที่มีออกมาสู้ โอ้โหหลบแน่เลยเรียบร้อย แต่ยังได้อยู่การ์ดหมดมือ ขอโทษเอื้อ จือใบดา สไลด์มาครับ จะทนได้ไหม ทนได้หรือเปล่าน่าจะทนได้อยู่แหละ คืนเต่าลอยหลังครับ อัดมาที่แผ่นหลังของเบจิต้าโอ้โหบาดแผลกลางหลัง เฮ้ย อืม อืมมันนิ่งจัดเลยว่ะ เกณฑ์หลบมาทัน ขอร้องมาทันอยู่ ฮึบ โอ้โหเรียบร้อย จี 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 เฮือโอเค จี จี ครับ แพ้แพ้ลูกรักเรานี่เอง